สวัสดีครับเด็กๆวันนี้นะครับคุณครูสัญญาและคุณครูสุมรนะครับ จะได้พาเด็กๆไป รู้จักเมืองแพร่นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียน ไปทัวร์สถานที่แห่งหนึ่งนะครับโดยที่ออกจากประตูหลังโรงเรียนไปนะครับ ตามกันไปนะครับ นี่เป็นภาพเมื่อสมัยปี 2019 นะครับก็ถอยไป 2-3 ปีที่แล้ว แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ พอออกไปถึงตรงนี้แล้วปั๊บ นะครับนักเรียนคุณจะเลี้ยวขวา ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนเดานะครับว่าครูจะพานักเรียนไปที่ไหนนะครับ พอไปถึงแยก ตรงนี้แล้ว ครูพานักเรียนไปทางทิศตะวันออก เดากันต่อไปนะครับว่าจะพานักเรียนไปที่ไหนนะครับ นักเรียนทำตรงนี้เป็นใช่ไหมครับตรงนี้เราใช้เทคโนโลยีของ Google ที่เรียกว่า Google Street เราสามารถ ไปได้ทุกที่ในทั่วโลกเลยนะครับตอนนี้นะครับ Google ทำไว้นะครับนักเรียนก็ดูข้างทางไปด้วยนะครับนี่ จะเป็นภาพที่เสมือนจริงมากเขาใช้รถ Google Mobile สร้างภาพเหล่านี้ขึ้นมานะครับ มานะครับ ไปทางไหนลุ้นกันต่อนะครับไปไหนลุ้นกันต่อนะครับ ครูเลี้ยวซ้ายนะครับเรียน เดาซิใครเดาถูกแล้วบ้างว่าครูจะพาเรียนไปเที่ยวที่ไหนเอ่ย เป็นสถานที่ดังของจังหวัดแพร่นะครับ บางคนก็พอจะเดาได้แล้วเนี่ยว่าครูจะพาไปที่ไหน นะครับออกจากประตูหลังโรงเรียนมานะครับเราก็จะไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอเจอไฟแดงตรงนี้ครูจะ เบียดเข้าเลนกลางนะครับนักเรียน ไปไหนเอ่ยจำทาง ตรงนี้ได้ไหมไปไหนเนี่ย นะครับพอถึงไฟแดงตรงนี้แล้วปั๊บ เลี้ยวขวานะครับนักเรียน โอเคนะครับนักเรียนเดี๋ยวไปช้าๆนะครับเราจะได้ดูภาพ ข้างทางด้วยนะครับ ทางไปไหนครับนักเรียน ทางไปวัดพระธาตุช่อแฮนะครับ สมัยก่อนเนี่ย วัดเนี่ยเป็น แหล่งรวมจิตใจของคนไทยเลยนะครับชาวบ้านก็จะไปรวมตัวกันที่นั่นนะครับจะไปพูดคุยจะไปเรียนหนังสือจะไป อะไรก็ต้องที่วัดหมดนะครับวัดพระธาตุช่อแฮก็เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองนะครับซึ่งในวิชาสละสังคมเขาก็จะพูดแล้วก็อธิบาย ในส่วนที่เป็นสังคมไว้นะครับว่ามีความสำคัญยังไง เป็นจุดรวมจิตใจของคนไทยอะไรยังไงซึ่งเราจะไม่พูดซ้ำเข้าไปนะครับแต่ว่าเรา จะพูดในส่วนที่เป็น คณิตศาสตร์แล้วใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยนะครับเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ วัดพระธาตุช่อแฮนะครับวัดคู่บ้านคู่เมืองนะครับซึ่ง หนึ่งในวัดเดียวที่แทรกอยู่ในคำขวัญของจังหวัดแพร่นะครับ หม้อห้อมไม้สักถิ่นลักพะลอ ช่อแฮสีเมืองลือเรื่องแพะเมืองผีคนแพร่นี้ใจงามนะ มุ่งหน้าไปอีกนิดเดียวโรงเรียนเห็นแล้วเห็นเหลืองๆไหมครับเห็นเหลืองไหมครับ เนี่ยมาแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมครับเรียน อันนี้คือบริเวณหน้าวัดนะครับเห็นไหม วัดพระธาตุช่อแฮนะครับไปเราจะไปรอบๆนะครับเราขึ้นข้างบนไม่ได้นะครับ ไปเราจะวนรอบนะครับ ให้นักเรียนรู้จัก ที่มาที่ไปนะครับนี่เป็นทางขึ้นนะครับเด็กๆเห็นไหมทางขึ้นนะครับก็ขึ้นไปนะครับแต่ว่า Google Street ไปไม่ได้นะครับเราจะอ้อม บนขวามานะครับบนขวามานะครับแล้วก็ตีออกไปด้านซ้ายเห็นไหมเรียน ตรงเนี้ยถ้ามองขึ้นไปก็จะเป็นข้างบนจะเป็นวัดนะครับนักเรียนไม่เป็นไรเราก็ไปตามถนนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบันไดขึ้นอีกหนึ่งบันได ไม่เป็นไรเราก็มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เจอทางแยกถ้าลงไปก็ไปเป็นลานจอดรถนะครับ เรามาด้านซ้ายนะครับเรียน อ้อมมาด้านซ้าย เราไม่ซ้ายมานะครับเด็กๆ มาเรื่อยๆนะครับ เห็นเขาใส่ชุดขาวไหมวันนี้อาจจะเป็นวันพระนะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ลานจอดรถนะครับแล้วก็เป็นที่ขายของนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอาคารของพระธาตุช่อแฮแต่เป็นส่วนด้านหลังนะครับ มาเลยนะครับ ตรงนี้ขึ้นตรงนี้ได้นะครับตรงนี้มีบันไดขึ้นอีกบันไดหนึ่งนะครับ มีลิฟต์ด้วยนะครับสำหรับคนเฒ่าคนแก่เราก็สามารถ ขึ้นลิฟต์ขึ้นไปข้างบนได้นะครับใครที่ก็เป็นอาคารนะครับอาคารอบรมอาคารทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เนี่ยเราตีวนอ้อม พระธาตุช่อแฮมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระธาตุช่อแฮทั้งหมดนะครับและตรงนี้จะเป็น แหล่งน้ำนะครับเป็นแหล่งน้ำของเขานะครับตรงนี้นะครับ เป็นแหล่งน้ำของเขานะครับ ตีวนมานะครับเรียนครูวนรอบเลยนะครับเนี่ยรอบเป็น วงกลมเป็นเวียนเทียนเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นกำแพงสวยเลยเห็นไหมนี่กำแพงของพระธาตุช่อแฮนะครับ หลังจากที่เราไปเที่ยว ดูบริเวณรอบๆของวัดพระธาตุช่อแฮแล้วนะครับ ครูก็จะมาแนะนำให้เรียนรู้จักวัดต่างๆในจังหวัดแพร่นะครับเพราะว่าเราถือว่าผู้สร้างให้ จังหวัดแพร่มีจิตใจดีงามตามใน คำขวัญของจังหวัดแพร่นะครับ เข้ามานะครับเรียนพิมพ์ตรงนี้นะครับพิมพ์คำว่าเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับวัดจุดไทยหรือว่าวัด .ไทยก็จะมีข้อมูลที่แยกเป็นอำเภอเนี่ยอำเภอเมืองมีแยกเป็นตำบลออกมานะครับ ต่อไปก็2ล้องกวางก็มีกี่ตำบลมีกี่วัดก็ว่าไปนะครับ3นี่อำเภอลองนะครับก็แยกไป4เป็นอำเภอสูงเม่นนะครับแยกไปตามตำบลนะครับ5อำเภอเด่นชัยก็แยกไป6อำเภอตะกี้ครูเลยไปอำเภอ2นะครับ7อำเภอวังชิ้นนะครับมีกี่อำเภอนักเรียน จังหวัดแพร่เรามีกี่อำเภอครับ เฉลยแล้วนะครับ8อำเภอนะครับอำเภอหนองม่องไข่ก็แยกไปตามนั้นตรงนี้นักเรียนครูสามารถ คัดลอกข้อมูลได้อย่างเช่นครูคุมดำไปก่อนนะครับครูก็คลิกขวานะครับแล้วก็ครูก็เลือกคัดลอกนะครับ ซึ่ง พอคัดลอกเสร็จแล้ว ครูก็เอาข้อมูลมาใส่ไว้ในที่ Microsoft Excel นะครับ หลังจากที่ครูเอาข้อมูลที่คัดลอกตรงในเว็บไซต์แล้วเอามาวางไว้ในที่ Excel ตรงนี้นะครับเราก็เอามาวางแล้วก็มาแยกเป็นอำเภอเป็นตำบลแล้วก็เป็นวัดออกมานะครับอย่างเช่นอำเภอเมืองเนี่ยครูก็นับใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ1 3 4 5นะครับ แล้วครูใช้สีนะครับขั้นระหว่างสีอ่อนกับสีทึบนะครับอำเภอเมืองเนี่ยเรานับได้91นะครับดังนั้นก็อำเภอล้องกวางเราก็ทำไปทำไปทำไปทำเป็นสถิติไปนะครับในที่สุดเราก็จะได้ทั้งหมด8อำเภอนะครับอำเภอที่8คืออำเภอหนองม่องไข่ ยอดที่ครูนับ ตะกี้มานะครับก็จะได้อำเภอเมืองก็จะได้91วัดนะครับล้องกวางมี43ลองมี57สูงเม่นมี48เด่นชัยมี32มี37บางชิ้นมี49หนองมะไข่มี9นะครับทีนี้ครูอยากจะพานักเรียนไปดูภูมิศาสตร์ของประเทศไทยและจังหวัดแพร่ก่อนนะครับนักเรียนจะได้ มองเห็นอำเภอต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เป็นแผนที่ประเทศไทยเห็นไหมตั้งแต่ภาคใต้ขึ้นมาไล่มาจนถึงเหนือสุดนะครับใต้สุดนี่อะไรเรียน ยะลานราธิวาสใช่ไหมบนสุดก็เป็นเชียงรายเชียงใหม่อะไรไปนะครับนักเรียนดูจังหวัดแพร่สิครับอยู่ไหนครับ ตรงนี้นะครับจังหวัดแพร่อยู่ตรงนี้นะครับ เราหยิบจังหวัดแพร่มาขยายนะครับมาขยายเป็นรูปทางด้านขวามือนักเรียนจะเห็นว่า มีทั้งหมดอยู่8อำเภอนะครับก็คือ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8หนองมะไข่หนองมะไข่มีเล็กนิดเดียวนะครับก็เลยมีวัดน้อยนะครับ จะเห็นว่าวัดนี้ก็จะกระจายอยู่ไปทั่วทุก ตำบลทุกหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับ วัดตรงนี้ตั้งแต่สมัยโบราณกาลมานะครับวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนแพร่ ทีนี้ข้อมูลตรงนี้ถ้ามันเป็นการนำเสนอข้อมูลแบบตารางที่เป็นตัวเลขเนี่ยบางทีมันจะดูยากนะครับ การนำเสนอของเราก็จะ นำเสนอในรูปแบบกราฟ นะครับกราฟแท่งนะครับส่วนใหญ่จะเป็นกราฟแท่งกันนะครับซึ่งแบ่งออกเป็น2แขนงวิชานะครับถ้าเกิดว่าเป็นวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเราก็ เขียนกราฟแท่งตัวนี้ลงบนกระดาษนะครับใช้ดินสอใช้ไม้บรรทัด ระบายสีอะไรไปนะครับ ส่วนอีกแขนงหนึ่งก็คือใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยก็คืออย่างตรงนี้ ครูจะไม่นำเสนอในส่วนแรกนะครับครูจะนำเสนอในส่วนหลังก็คือใช้ Excel ตัวนี้นะครับใช้เทคโนโลยีตัวนี้ในการสร้างกราฟนะครับ วิธีทำก็มีดังนี้อันดับแรกเราคลุมดำก่อนนะครับคลุมดำนะครับอันนี้เรียกว่าคลุมดำนะครับเราจะมาคลุมดำในส่วนที่เป็นข้อมูลที่จำเป็นในการสร้างกราฟก็คือ ตรงนี้คลุมมาทางด้านขวามือแล้วก็ดึงลงไปให้มัน ครบ8อำเภอนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็มาที่แทรกนะครับแล้วก็เรียนหา แผนภูมิที่แนะนำนักเรียนคลิกเลยนะครับ หลังจากนั้นมันด้านซ้ายมือมันจะมีให้เลือกเลยนะครับนักเรียนชอบใจแบบไหนนะครับ บางทีบางคนชอบใจแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับบางคนชอบใจแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับ ครูขอเลือกแบบที่3นะครับครูกดตกลงไป มาแล้วนักเรียน กราฟในส่วนที่เราอยากได้นะครับก็เราขยายกราฟได้ นะครับขยายกราฟได้นะครับจะเอากราฟ เต็มจอขนาดไหนเราก็ขยายไปนะครับ โอเคเห็นไหม ทีนี้ ในนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเป็น กราฟ ยังไงนะครับเนี่ยเห็นไหมเราสามารถเลือกได้จะให้เป็นแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมนะครับแล้วแต่นะครับ ทีนี้ตรงนี้เราเปลี่ยนชื่อหน่อยนะครับเราใช้ชื่อนี้ใช่ไหมเราคัดลอกมาเลยนะครับจำนวนวัดต่างๆนะครับแยกตามอำเภอก็คลิกเข้าไปในนี้เราก็ เอามาวางได้เลยนะครับคัดลอกก็มาวางได้เลยครับเห็นไหมคัดลอกเสร็จแล้วก็มาวางได้เลย ซึ่ง เราก็ปรับซ้ายขวาให้มันดูดีสักหน่อยนะครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้วอันนี้เป็นกราฟของเรานะครับกราฟที่แยกไปแต่ว่าขอเสริมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าบางคนเขาบอกดูยากขอตัวเลขชัดๆวางข้างบนนี้บนกราฟเลยได้ไหมได้นะครับเลื่อนคลิก แท่งไหนก็ได้นะครับคลิกไปหนึ่งครั้งเพื่อเลือกนะครับคลิกซ้ายนะครับแล้วก็คลิกขวา นักเรียนเห็นคำว่าเพิ่มป้ายข้อมูลไหม นักเรียนก็เลือกแค่ตรงนี้เองนะครับเพิ่มป้ายข้อมูลเรียบร้อยมาเลยเห็นไหม เราไล่ข้อมูลจากตรงนี้นะครับเห็นไหม อำเภอเมือง1 2 3 4 5 6 7 8ก็1 3 4 5 6 7 8ตามนี้นะครับส่วนตัวเลขก็คือ91 43 51เห็นไหม91 43 57 48 30 37 47แล้วก็9ก็ตามนี้นะครับนี่ก็เป็นกราฟที่สร้างโดย วิชาเทคโนโลยีนะครับซึ่งนักเรียนก็สามารถทำลักษณะเดียวกันลงบนกระดาษก็ได้ก็นั่นก็เป็นใช้ความรู้ ของวิชาคณิตศาสตร์ไปนะครับ ท้ายนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ครู เล่าให้ฟังนี้นะครับก็คือว่า เน้นย้ำให้นักเรียนได้รับรู้รับทราบว่าวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจของ คนไทยนะครับแล้วก็รวมถึงของคนแพร่ด้วยนะครับ คนแพร่ที่มีจิตใจดีงามได้มากมายถึงขนาดนี้ก็เพราะวัดช่วยหล่อหลอมตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษปู่ย่าตายายมา โจมีคำขวัญที่ อยู่ในของจังหวัดแพร่นะครับก็คือคำขวัญท้ายประโยคท้ายสุดของแพร่ก็คือคนแพร่นี้ใจงาม ก็ถูกนำเสนอออกมาในลักษณะพาไปเที่ยววัดตะกี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาข้อมูลจากเว็บไซต์มารวบรวมเป็นวัดแยกตามอำเภอแล้วก็มาสร้างกราฟซึ่งก็สามารถสร้างในลักษณะ ชาคณิตศาสตร์ก็คือเอามาสร้างทางใช้ปากกาใช้ดินสอหรือว่ามาสร้างโดยใช้เทคโนโลยีก็คือใช้ Excel เข้าช่วยนะครับส่วนโปรแกรม Excel ตัวนี้เราก็สามารถสั่งปริ้นได้นะครับ โอเคนะครับก็หวังว่านักเรียนจะได้ตระหนักถึง วัดนะครับวัดวาอารามที่ได้เป็นศูนย์รวมจิตใจทำให้คนแพร่ฉายาว่าคน แพร่นี้ใจงามได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ ในส่วน คนแพร่นี้ใจงามแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ